เดี๋ยวให้พ่ออวยพรเลยครับ
รับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวนะครับ แต่ก่อนเป็นลูกสะใภ้ตอนนี้ก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ถือว่าเป็นลูกสาวครับก็เป็นลูกๆของพี่ของน้อง และก็ เอฟ ซี ทั้งประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นวันมงคลเป็นวันที่ดี ซึ่งทุกๆปีก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมอวยพรให้กับลูก ปีนี้ก็พ่อก็ขอเป็นตัวแทน ของทางบ้านระเบียบวาทศิลป์ และก็ครอบครัวโพลัม ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกๆได้เคารพศรัทธาบูชา จงมาดลบันดาลประทานพรให้ลูก จงมีแต่ความสุข ความร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ให้คนรักให้คนชื่นชอบ ทั่วฟ้าเมืองไทยดังไกลถึงต่างประเทศ แล้วก็เป็นขวัญใจเป็นที่รักของคนของพี่น้องของ เอฟ ซี ของพี่ๆของพ่อของแม่ อย่างนี้ตลอดไปโดยไม่มีวันเสื่อมคลาย และที่สำคัญ ขอให้ลูกได้มีหลานให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยาย ได้มาชื่นชม ได้มาเป็น เพื่อนแก้เหงาของย่า เร็วๆร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากๆนะลูกนะ Happy birthday to you.
เบาเบาน้องบอยเบา โอเค